อ้าวรอดไม่รอดนะ เอาครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับ มาดูหัวหน้าจุยครับ ทอยดินครับคูสะฝั่งนู้นไม่พอครับก็เลยต้องมาเอาดินฝั่งนี้ไป ถอยอยู่2 คันครับ เจ้าอามน้อยกับ ต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ หรือว่าต้อมบาคร่า เสียต้อมเสียต้อม มาแล้ว ต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ
ก็ เหลืออยู่แค่สองคัน เพราะว่างานก็ สองคันก็จะพอดีครับก็ออก
อู้ข้างล่างสระครับ นี่ ปัดโคลนอะไรเรียบร้อยแล้ว เป็นงานทอยดินครับวันสุดท้ายครับวันนี้ ก็ถอยอยู่2 คันครับ หัวหน้าโจโรยรับบทบาทนะ อุ้ยโทษโทษโทษใครโทรมาอีกหัวหน้า โลครับ วางไปแล้วไม่รู้ใครครับ ตอบเอา ไปแล้ว สบายสบายเลยเว้ย ถอยอยู่2 คันครับ อู้รอยใครจมนี่ ฮะ รอยใครจม นู่นครับถอยดินไปไว้ฝั่งนู้นครับดินไม่พอครับ ก็เลยต้องใช้ในการถอย ไปเสริมครับผม หัวหน้าจุยก็ ทำงานวันสุดท้ายเช่นกันครับวันนี้ครับ แล้วหลังปีใหม่ค่อยว่ากันครับผม นี่รอแล้ว มาแล้วอามน้อยครับซอยยิกยิก อามน้อยซอยยิกยิก มาแล้วครับถอยมาแล้ว มีน่วมมีน่วมนะ มีน่วมมีน่วม นี่ครับแล้วก็ ประมาณนี้แหละ ถอยก็น่าจะไม่เยอะครับ หัวหน้าจรวยก็ ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆครับผม ฮะ มึงเอามาเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้ไม่มีนะ เฮ้ยรอยใครจมตรงนี้วะ รอยใครจมตรงนี้วะ เนี่ย เอามาอีก <laughs> จัดหนักจัดเต็มครับหัวหน้าโจโรย มีน่วมครับนี่แหละวิ่งคูสาค่อนข้างจะอันตรายครับ ดูอะ มาแล้วถอยมาเลยเฮ้ย ตาม เอ๊ อย่านะอย่าแกล้งค่อยนะ เนี่ยเบียดมาร้อยเนี่ยไปได้ ฮะ แดดส่องตาบ่ <laughs> เนี่ยมาทางเนี้ย มาทางเนี้ย <laughs> รอยใครจมในอาร์ม สัตว์ยาวไปดูเลย นี่ สายลั่นครับสายลั่นครับ นี่ สายลั่นสายลั่น เมื่อคืนนี้องค์เข้านะพี่ต้อมอ่ะ <laughs> ไอแหลมเข้าก็โดดน้ำอย่างฮาเลยเมื่อคืน อู้อู้อู้ อู้อยู่เลยเริ่มยุบแล้วเริ่มยุบแล้วจะรอดไหมจะรอดไหมเริ่มยุบแล้ว มาแล้วครับ ถ่ายอยู่สองคันนี่แหละพี่น้องวันนี้ เล็กสจวตน่าจะกลับไปแล้วครับ สองคันกำลังพอดีครับถ้าถอยแบบนี้นะ แม่ดินแบบนี้สวยดีจังเลยครับ ไป มียุบแล้วครับทางเริ่มมีน่วมแล้ว เอื้อ ยังไปได้ยังไปได้ยังไปได้ มาแล้วครับเดี๋ยวปิดท้ายด้วย พี่ตั้มครับตั้มเอ่ยใจเย็นครับผม หรือว่า พี่ตั้ม สายร้อน หรือว่าต้อมสล็อตโอ้มีหลายชื่อมากเลยพี่ต้อมเนี่ย จะมีใครจมไหมเอา งานนี้จะมีใครจมไหมเอา แล้วปิดท้ายด้วยพี่ต้อมครับ สำหรับ คลิปนี้นะพี่น้อง <laughs> ไม่รู้ว่าหลังปีใหม่นี่จะได้โรงงานไหนนะครับรอติดตามชมครับไม่รู้ว่าเขาหยุดกี่วันนะโรงงานวันไหนครับอันนี้ยังไม่ทราบครับ ไป จะอยู่หรือว่าจะล่วง จะรอดไม่รอดเอาโอ้คอมแล้วคอมแล้ว ไปแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ bye bye ครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผม bye bye ครับสวัสดีครับ